ตอนนี้กลายเป็นว่าโรงงานของ Kissy Missy นะคะ ไม่สมบูรณ์นะคะทุกคนนะดู อ่ะดูนะคะเห็นปะ เนี่ยเสร็จแค่ครึ่งเดียวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งไม่มีเพราะว่าเพื่อนเราออกจาก map ไปแล้วนะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน map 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 อ่าเดี๋ยวขยายให้ดูนะคะโอ้โห เป็น map Tycoon นะคะ ที่มีโรงงานที่สวยมากทีเดียวนะทุกคน เออ โรงงานยังสร้างไม่เสร็จเลยจะรู้ได้ไงว่าสวย <laughs> ใน map นี้นะคะเป็นการเอ่อช่วยกันสร้างนะทุกคนนะกับเพื่อนของเรานั่นเองนะ คือเราต้องมาช่วยกันสร้างนะคะอ่าก็มีน้อง เอฟ ซี เข้ามาพึบพับเลยนะคะ ตอนนี้พี่นิวเปิดจอยแบบ everyone นะให้ทุกคนเข้ามาได้เล่นกัน ตอนนี้นะพี่นิวก็เข้ามาสร้างโรงงานเกี่ยวกับอ่าตัวละครใน Poppy Playtime นะคะ ก็จะเป็น Huggy Wuggy นะคะ โอ้โห มีหลายสีมาก แล้วก็เนี่ย Kissy Missy ใช่ไหม ที่แบบว่าตัวสีชมพูอ่ะ อ่ะ เรามาสร้างเออเป็นเออตัว Kissy Missy ดีกว่านะคะ ไปกันโรดนะคะ ไปกันโรดเนี่ย พี่นิวก็ได้อยู่โรงงานกับอ่าเพื่อนคนนี้นะคะ นี่คนนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีน้อง เอฟ ซี เข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มเอ่อทำการสร้างเลยดีกว่า โดยการไปเหยียบของฟรีนะคะ อันนี้คือของฟรีทุกคนนะ ถ้าเกิดอันทองทองนี่คือยังไง ต้องซื้อ Robux ต้องจ่าย Robux นะคะ แต่มันจะช่วยให้โรงงานของเราเนี่ยเติบโตได้ไวแล้วก็เสร็จได้ไวมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ก็อันนี้นะคะ เราก็จะมาเอาตังค์ตรงนี้ อันต่อไปราคาสองร้อยห้าสิบนะคะทุกคน ตอนนี้มีตังค์อยู่แค่ห้าสิบบาทนะด้วย เดี๋ยวขอเก็บสะสมก่อนนะคะทุกคนนะ เออทำไมตังค์ขึ้นช้าจังเลย ในขณะที่เพื่อนเรานั้นนะคะ ก็เนี่ยได้เครื่องจักรไปสองตัวแล้วนะคะ อ่า เพื่อนเราก็ที่ช่วยกันสร้างโรงงานก็รอตังค์เหมือนกัน มาดูตังค์ซิ มาดูตังค์ซิ ได้เท่าไหร่แล้วร้อยแปดสิบโอ้โห กว่าจะกระดึบแต่ละอัน เดี๋ยวขอดู Infinity ดิ Infinity คือเงินแบบว่า เออถ้าเกิดเราซื้อตัวเนี้ย เราจะมีเงินแบบไม่จำกัดเลยนะคะ ทำให้เราสร้างโรงงานเสร็จในทีเดียว ต้องจ่ายในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะทุกคน แพงจริงๆนะคะ อ่ะโอเค ไปดูตังกันนะคะ เออ ได้มาสามร้อยแล้ว อ่ะ เครื่องจักรตัวที่สองมาแล้วนะคะ โอ้โห อย่างที่บอกนะคะ ว่าถ้าเกิดใครเล่นแบบ Tycoon นะคะ ยิ่งมีเครื่องจักรเยอะ เราจะยิ่งรวยไวนะทุกคนนะ อ่ะ ตอนนี้ก็มีน้อง เอฟ ซี มาให้กำลังใจนะคะ นี่นี่นี่เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราที่ช่วยกันสร้างนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เครื่องจักรไป สามสี่ อันแล้วนะคะ ในขณะที่เรานั้นยังมีเครื่องจักรแค่สองอันเอง เราต้องช่วยกับเพื่อนเราสร้างนะคะ อันต่อไปเครื่องจักรราคาห้าร้อยโอ้โห ตังก็ไม่พออีก ให้ตายเลยทุกคน <laughs> เฮ้ย อันนี้อะไรสองร้อยห้าสิบเป็นพื้นนะคะ อ่ะ สร้างพื้นก่อนละกัน แล้วก็จะมีพวกอาวุธนะคะอ่ะตอนนี้ตังเราก็เอาไปสร้างพื้นแล้วนะคะ แล้วก็ต้องเก็บใหม่นะทุกคน อันต่อมาราคาห้าร้อยเลยนะคะมาเอาตังมาเอาตังมาเอาตังอ่ะต่อไปห้าร้อยตังพอแล้วนะฟึบจัดไปเครื่องจักรอันที่สามนะคะตอนนี้นะเงินเราก็เริ่มจะขึ้นไวขึ้นมานิดนึงนะคะก็ไม่ได้เยอะมากหรอกอ่ามีตังอยู่ห้าร้อยห้าสิบอันต่อไปไม่พอนะคะอืมอาวุธก็หนึ่งพันเดี๋ยวนะอันนี้อะไรเอ่อสามร้อยอ่ะคืออะไรอะ บอสแดดแค่กล่องนะคะเป็นเป็นขนของ Kissy Missy นะคะเป็นขน <laughs> คือขนใช่ไหมตังพอแล้วตังพอแล้วอันต่อไปราคาเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โหเป็นเครื่องสแกนนะคะจะบอกว่าถ้ามีเครื่องนี้แล้วก็ทำให้เงินเราขึ้นเยอะมากเลยอะ่ะมันคือเครื่องสแกนนะทุกคนนะเนี่ยตังเราแบบว่าขึ้นมาไวมากเอาสร้างกำแพงก่อนนะคะต่อไปอ่ะกำแพงเริ่มมาด้านหนึ่งแล้วนะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะขณะที่เพื่อนเรานั้นนะคะก็โอ้โหสร้างเครื่องจักรไปได้เยอะแล้วสร้างอาวุธขึ้นมาแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอาวุธฝั่งเราดีกว่าว่าจะเป็นอาวุธแบบไหนมาดูอาวุธนะคะหนึ่งพันหนึ่งพันฟึบอ่าเอาเหมือนกันเฉยอาวุธเหมือนกันนะทุกคนนะเนี่ยเป็นเป็นดาบนะคะ อุ้ยดาบเรนโบว์เลยนะคะแล้วก็มีเหมือนเป็น Gravity Coil นะคะกระโดดสูงนะคะ เยี่ยมเลยนะแต่ใจอยากได้ Speed Coil มากกว่านะคะเวลาเดินไปไหนก็ไวหุ้ยเพื่อนเรามาสร้างกำแพงแล้วก็บันไดขึ้นไปชั้นสองแล้วนะคะเนี่ยโอ้โหเพื่อนเราตบเตอตบเตอ พูดอะไรเพื่อนเรานะคะไปไวมากเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเอาตังก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาสร้างเครื่องจักรอันต่อไปนะคะราคาหนึ่งพันเอาตังค์ไม่พอเอาโถ โอเคไปเอาตังค์ก่อนนะทุกคนนะ ตอนแรกคิดว่าตังค์จะพอนะโอเคไปกระโดดไปรถหนึ่งพันจัดไปนะฮะเป็นเครื่องสแกอ่ะไม่ใช่เป็นเครื่องจักรธรรมดานะตอนแรกนึกว่าเครื่องสแกนเนี่ยเพื่อนเราไปสร้างชั้นสองแล้วนะคะในขณะที่พี่นิวนั้นยังอยู่ชั้นแรกอยู่เลยนะคะทุกคนไปเอาตังไปเอาตังนะคะฟึบเนี่ยมี Gravity Coil ก็กระโดดไปกระโดดมาได้นะคะเอ่ออันต่อมาราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตังเหลืออ่ะตังเหลือตังพอก็เป็นเครื่องจักรนะคะเนี่ยพวกวัตถุดิบไม่ใช่วัตถุดิบเขาเรียกว่าอะไรวัสดุนะคะที่มันเป็นเรืองแสงขาวๆนะคะเปรียบเสมือนของตัว Kissy Missy นะคะก็ไหลลงตามสายพานไปนะคะอ่าเดี๋ยวนะตังเหลือเท่าไหร่เนี่ยตังไม่เหลือเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวจะมาสร้างกำแพงนะตอนนี้เครื่องจักรเราเริ่มเยอะแล้วตังขึ้นเป็นพันนะคะแป๊บเดียวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีมงด้วยเหรอคืออะไรอะถ้าเกิดใครตังเยอะที่สุดในแมปจะมีมงใช่ไหมโอ้ดีจังเลย อ่าเดี๋ยวเรามาสร้างกำแพงก่อนดีกว่านะคะกำแพงตรงนี้อ่ากำแพงด้านข้างนะคะอันนี้เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบตังพออยู่โอเค บันไดนะคะต่อไปจะเป็นการสร้างบันไดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะบอกว่าโรงงานนี่คือฟุ้งฟริ้งมากเลยนะเป็นสีชมพูฟุ้งฟริ้งมากนะคะต่อไปนะเดี๋ยวเราไปสร้างบันไดก่อนนะคะอ่ะไปสร้างบันได เพราะว่าเพื่อนเราสร้างไปแล้วอ่ามีบันไดคู่บันไดคู่นะคะจะบอกว่าโรงงานนี้ต้องช่วยกันสร้างนะถึงจะสำเร็จตอนนี้มีตังค์อยู่พันสามนะคะโอ้โหเดี๋ยวกระโดดขึ้นไปข้างบนดีกว่า เออเดี๋ยวนะเราต้องมาสร้างพื้นชั้นสองก่อนนะคะแต่ว่าตังค์ไม่พอเพราะว่าพื้นชั้นสองราคาสองพันอ่าตอนนี้ตังค์พอแล้วตังค์พอแล้วมา อ่าสร้างอ่าชั้นสองกันเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอเค พื้นชั้นสองมาแล้วนะคะเนี่ยนี่คือชั้นสองโอ้โหเพื่อนเรานี่คือสร้างเครื่องจักรชั้นสองไปแล้วนะเรายังไม่ไปไหนเลยนะสองแสนแค่เก้าสิบห้า Robux เองอ่ะลองจัดดูนะคะเผื่อมีตังสองแสนกับเขาบ้างโอเคตอนนี้พี่นิวมีตังอยู่สองแสนแล้วนะคะเอ่อโอเคเรามาสร้างเครื่องจักรชั้นสองดีกว่านะทุกคนนี่พอพี่นิวมีตังสองแสนพี่นิวมีมงเลยนะคะถ้าเกิดใครมีตังเยอะที่สุดใน map จะมีมงเข้ามาบนหัวนะคะโอเคสร้างเครื่องจักรกันนะคะสร้างไปโลดนะเพราะเรามีตังค์นะคะอ่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องกลัวตังค์หมดนะตอนนี้เห็นไหมว่าสามารถสร้างเครื่องจักรได้รัวๆเลยนะคะเพราะเราจ่ายไง <laughs> อันนี้อะไรอ่ะบันไดเหรอโอ้ยโอ้ยมีบันไดขึ้นไปชั้นสามจะบอกว่าบันไดชั้นสามนี่คือดูหรูหรามากเลยนะคะแล้วก็กำแพงโอเคแล้วก็สร้างกำแพงด้านหน้านะกำแพงด้านหน้าเฟิร์บนี่ค่ะกำแพงเริ่มมาและเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแล้วก็สร้างพื้นนะคะอ่าต่อไปเป็นอาวุธนะคะ อาวุธโอ้โห ว้าวเดี๋ยวเป็นปืนนะคะปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยปืนเลเซอร์หรือเปล่าน้ำยาอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนนะโอ้น้ำยาวิ่งไวแล้วทำให้เราตัวม่วงด้วยนะคะกินเข้าไปนี่คือตัวม่วงเลยนะทุกคนนะชั้นสองไม่มีอะไรให้สร้างแล้วนะคะทุกคนนะต่อไปนะเราต้องขึ้นไปชั้นสามนะคะ มาชั้นสามกันนะคะทุกคน อ่ะเราต้องมาสร้างอุ๊ยเดี๋ยวนะเราก็สร้างพื้นชั้นสามเรียบร้อยแล้วต่อไปก็มาสร้างเอ่อเครื่องจักรเครื่องจักรเหรอ เฮ้ยนี่คือเครื่องจักรโอ้โห เท่อะเครื่องจักรชั้นสามเท่มากเลยนะคะ ทำการซื้อไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะมาดูตรงนี้กันอันนี้คือพื้นนะคะแสดงว่าชั้นนี้มีอาวุธอีกแล้วก็เป็นหลังคาหลังคาราคาสี่หมื่นโอ้โหหลังคาสี่หมื่นเลยเหรอขอไปซื้ออาวุธก่อนละกันนะอาวุธ อ่าอาวุธมาแล้วนะคะอุ้ยเป็นถุงมือคล้ายๆถุงมือทานอสนะแล้วก็อันนี้นะคะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวนะ เหมือนลูกตาปะเอ้ยไม่ลูกตาที่เขาเรียกว่าอะไรอ๋อเหมือนเป็นลูกบอลนะ power ball สายฟ้านะคะโอ้โหมีสายฟ้าฟาดลงมาแบบนี้ อย่างเท่เลยทุกคน แล้วก็เนี่ยเอ่อถุงมือนะคะ ถุงมือ คล้ายๆถุงมือทานอสอะเอาไว้ปล่อยพลังอย่างเงี้ยเนี่ยเอาไว้ปล่อยพลังใส่เพื่อนนะทุกคนนะตอนนี้พี่นิวมีตังค์อยู่ห้าหมื่นหกนะคะนี่นี่ในขณะที่เพื่อนเรานะเพื่อนเราที่สร้างมาด้วยกันก็ขยันขันแข็งมากเลยนะคะกำลังสร้างอยู่ต่อไปนะเรามา สร้างอะไรดีอ่าสร้างพื้นก่อนละกันนะคะอ๋อนี่ของเพื่อนเราอันนี้เป็นพื้นของเพื่อนเราไม่ใช่ของเรานะตอนแรกก็เข้าใจว่าของเรา <laughs> อ่ะสร้างนี่รายการสี่หมื่นนะเป็นหลังคานะคะเฮ้ยแสดงว่ามีสามชั้นหรอตอนนี้นะคะตังค์พี่นิวเหลือหมื่นหกนะคะ เฮ้ยหมดแล้วหรอ มีแค่นี้เหรอ โอ้ my god เอาจริงโอเคเดี๋ยวเราขอลงไปด้านล่างก่อนดีกว่านะคะลงมาด้านล่างเราจะมาดูเงินกันนะคะว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่โอ้โหตังขึ้นมาสี่หมื่นแล้วอ่า สร้างประตูเลเซอร์เลยดีกว่านะคะเฟิร์ฟแบบนี้นะคะอ่ะ ก็คือยังไงเดี๋ยวนะมันไม่มีปุ่มแบบเปิดปิดอะไรเงี้ยเหรออันนี้พี่นิวก็สร้างประตูเลเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปไหนดีเดี๋ยวขอกินน้ำยาวิ่งไวหน่อยนะคะเอ่อจะได้แบบว่าวิ่งไวๆนะคะโอเค เอาเพื่อนเราหายไปไหนแล้วอะเอ้า เพื่อนเราออกจาก map ไปแล้วนะคะทุกคนออกไปแล้วว่าดิดิโรงงานก็เลยกลายเป็นว่าเสร็จแค่ครึ่งเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะในส่วนของพี่นิวเนี่ยพี่นิวสร้างเสร็จหมดแล้วนะเพราะว่าโรงงานของ Kissy Missy นะคะมีแค่สามชั้นเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าโรงงานกันดีกว่านะคะตอนนี้กลายเป็นว่าโรงงานของ Kissy Missy นะคะ ไม่สมบูรณ์นะคะทุกคนนะดู อ่ะดูนะคะเห็นปะ เนี่ยเสร็จแค่ครึ่งเดียวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งไม่มีเพราะว่าเพื่อนเราออกจาก map ไปแล้วนะต้องคอยดื่มน้ำยาม่วงๆนี้ตลอดเวลานะเพราะว่าไอ้น้ำยาม่วงๆเนี้ยมันทำให้เราวิ่งไวนะคะเอาดื่มสิดื่มดื่มดื่มเข้าไป เออนั่นแหละอ่าทำให้เราวิ่งไวชอบมากวู้โอเคตอนนี้นะคะโรงงานของ Kissy Missy นะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะทุกคนแต่ว่าเสร็จแค่ครึ่งเดียวนะเพราะว่าเพื่อนเราที่ร่วมกันสร้างมาไปแล้วออกไปแล้วนะคะนี่น้องแฟนคลับก็เลยมาช่วยสร้างอีกครึ่งหนึ่งนะคะเนี่ย <laughs> เนี่ยน้องแฟนคลับก็เลยเนี่ยมาช่วยสร้างอีกครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> เอาล่ะทุกคนวันนี้พี่นิวก็ได้มาสร้างโรงงานเสร็จแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรมากมีแค่สามชั้นนะคะเป็นโรงงานที่สร้างง่ายมากๆนะคะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับน้องแฟนคลับนะคะที่เข้ามาร่วมเล่นด้วยกันขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาร่วมเล่นด้วยกันนะคะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะสร้างโรงงานของ Kissy Missy สนุกมากวันนี้ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจูขอดื่มน้ำยาสับปะรด <laughs> ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ไปกันเถอะทุกคนวิ่งไปเลยนะวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอะไรอ่ะอุ๊ย Gravity Coin หนึ่งร้อยอ่ะโถเอ้ยเราได้มาฟรีแล้วจากโรงงานเราไม่ต้องซื้อก็ได้ Kissy Missy ดื่มน้ำยานี้ไหมอ่ะรับรองว่าเธอนะจะกลายเป็นตัวสีม่วงเลยนะ